สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวลบครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกับพี่วรบเราได้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่
ตำบลท่าโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีครับ
ใช่ครับที่ดินแปลงนี้นะครับความโดดเด่นของเขาก็คงจะเป็นในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะครับพี่ลบ
มีให้ใช้ตลอดทั้งปีเลยครับท่านผู้ชม
ใช่ครับในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้าก็ถือว่ามาถึงแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะต้องต่อขอขยายเข้ามาอีกสักนิดนึงถือว่าไม่ไกลนะครับที่ดินแปลงนี้นะฮะแบ่งขายนะครับบนเนื้อที่
ครับ นิดเดียว ครับ
สิบเก้า ไร่นะฮะแล้วก็เสนอขายกันในราคาไร่ละ
อือฮึ
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับพี่วรบ
มีเพื่อนบ้านเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยครับน้องต่อ
ใช่ครับซึ่งทางด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณปัจจุบันหรือในตอนนี้นะครับก็อาจจะอยู่ทางด้านของทิศใต้ครับพี่ลบ
ครับ
ซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่สองร้อยหกสิบเมตรก็จะมีในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะมาพร้อม
พร้อม
ทางสาธารณะครับพี่วรบ
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนทางด้านทิศตะวันตกซึ่งจริงๆแล้วอ่ะจะมองเห็นวิวเขาครับพี่ลบ
ครับผม
แต่ซึ่งในตอนที่เราถ่ายทำกันในตอนนี้นะครับก็จะเป็นในช่วงของเวลาประมาณสี่โมงครึ่ง
มันจะย้อนแสงนิดนึงครับ
มันจะย้อนแสงนะครับเพราะว่าอยู่ทางด้านทิศตะวันตกพอดีเลย
เป็นแต่เป็นวิวเขาที่สวยเลยนะ
ใช่ครับเดี๋ยวลองลองลองซูมกล้องเข้าไปสักนิดนึงดีครับว่าจะมองเห็นไหมนะเดี๋ยวเราลองลองลองซูมเข้าไปดู
โอ้
พี่ลบครับตรงนี้เป็นวิวเขาอะไรฮะ
วิวเขาบางแกรกครับน้องต่อครับ
อ๋อตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็จะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกครับพี่ลบ
ครับผม
อันนี้ก็จะสูงจากระดับน้ำทะเลนะฮะอยู่ที่สี่สิบเมตรนะฮะอันนี้คือวิวภูเขาที่ อมองเห็นอยู่บริเวณโดยรอบ
เป็นเขาปังแกรกเขาปลาล้าหุบป่าตาดนี่แหละครับ
ครับผมซึ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะฮะก็จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือผมก็จะตีซะว่าเป็นทางด้านท้ายแปลงที่ดิน
ครับผม
ตลอดแนวความยาวแล้วครับพี่วรบจะอยู่ที่
ประมาณ สองร้อย เมตรครับน้องต่อครับ
ทางด้านของทิศเหนือนะครับหรือว่าทางด้านท้ายแปลงที่ดินก็จะมีบ้านคนอยู่อาศัย
ใช่ครับ
นะฮะก็จะเป็นไปตามภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้ด้วย
อือหือ
เรามาตามต่อนะครับทางด้านของทิศตะวันออกกันบ้างครับ ทางด้านของทิศตะวันออกครับพี่ลบ
ครับผม
ซึ่งจะเป็นถนนสาธารณะ
ด้านทิศตะวันออกติดถนนสาธารณะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมตรงเนี้ย เป็นช่วงของท่อน้ำพี่ลบที่เขา
อือฮึ
มีลักษณะเป็นการวางท่อลอดเอาไว้
เอาไว้นำน้ำไปใช้ประโยชน์ในแปลงครับ
ก็ที่ดินแปลงนี้ถ้าท่านผู้ชมสังเกตจากภาพมุมสูงจะเห็นได้ว่าน้ำล้อมรอบแปลงเลยนะครับก็ถือว่าเป็นที่ดินที่น้ำดีอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นอะไรที่สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินน้ำดีน้ำไม่ท่วมนะครับไม่ว่าจะทำสวนเกษตรหรือว่าจะปลูกป่าก็ต้องอาศัยน้ำด้วยกันทั้งนั้นครับพี่ลบ
ครับผม ครับ ปัจจัยหลักเลยครับ
ใช่ครับซึ่งเราจะห่างจากถนนเป็นถนนคอนกรีตนะครับพี่ลบก็ประมาณสองร้อยเมตร
ครับ
ซึ่งผมคิดว่านะใช้คำว่าคิดว่าในอนาคตในทางตรงเนี้ยเพราะว่าเข้าไปก็มีบ้านคนอยู่อาศัย
อือฮึ
ซึ่งผมกำลังคิดว่าในอนาคตน่าจะเป็นถนนลาดยางหรือถนนคอนกรีตครับ
ขยายมาแน่นอนครับ
ใช่ครับห่างจากถนนเส้นหลักครับท่านผู้ชมก็จะเป็นถนนหมายเลขสามสามสามเพียงห้ากิโลเมตรเท่านั้นครับพี่ลบ
ครับผม แล้วก็ถัดไปเนี่ยครับก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับน้องต่อก็จะห่างออกไปประมาณ สิบ กิโลเมตรครับ
ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะเวลาใครมาอุทัยก็ต้องมาเช็คอินครับพี่ลบ
ห่างจากตรงนี้ไม่ไกลเลยครับ
ใช่ครับในส่วนของห้างโลตัสอำเภอหนองฉางนะครับจากบริเวณของแปลงที่ดินวิ่งตรงออกไปเนี่ยประมาณสิบแปดกิโลเมตรก็จะถึงอำเภอหนองฉางนะฮะอำเภอหนองฉางถือว่าเป็นอำเภอที่มีขนาดใหญ่
อือฮึ ครับ ครับผม
นะครับรวมไปถึงโรงพยาบาล
อือฮึ
สถานีตำรวจแล้วก็รวมไปถึงห้างเทสโก้โลตัสด้วย
ครับผม
ก็โดยประมาณสิบแปดกิโลเมตรเท่านั้น
ถ้าไปจังหวัดอุทัยธานีล่ะครับน้องต่อ
ถ้าไปจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็จะอยู่ที่สามสิบห้ากิโลเมตรก็ถือว่าไม่ไกลแล้วครับพี่ลบก็จะมีในส่วนของทางที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมี
ครับ
เขาเรียกอะไรนะพี่ลบที่ลงมาจากถนนคอนกรีตก็เพียงสองร้อยเมตรเท่านั้น
ที่เป็นลูกรังอยู่
ใช่ครับ
อือฮึ
ซึ่งถ้าพี่ลบเดินทางมาจากกรุงเทพล่ะครับ
ก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลครับน้องต่อครับ
ใช้ถนนเส้นไหนเป็นเส้นหลัก
ถ้ามาตรงเนี้ยแนะนำมาสายเอเชียครับน้องต่อ
ก็ผ่านตัวเมืองจังหวัดอุทัยนะแวะผ่านบ้านผมมาก่อนแวะกินน้ำกินท่ากันก่อนทำความรู้จักกันสักนิดนึงนะครับว่าอยากได้ที่แบบไหนอันที่จริงมันสำคัญนะพี่ลบอยากได้แบบไหนแปลงเล็กแปลงใหญ่ปลูกบ้านไม่ปลูกบ้านปลูกป่าไหมบ้านพักตากอากาศอะไรเงี้ยเรามาลองมานั่งคุยกันก่อน
ครับ อือฮึ อือฮึ เพราะสเปคแต่ละท่านเนี่ยไม่ตรงกันครับ
ใช่ครับท่านผู้ชมซึ่งวิวภูเขาก็สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นวิวเขาสวยแต่เป็นอะไรที่น่าเสียดายซึ่งตอนนี้เราถ่ายทำกันในช่วงของช่วงบ่ายๆบ่ายแก่ๆ
ครับ ครับผม
ก็ทำให้มองเห็นวิวเขาอาจจะไม่ชัดเจน
อือฮึ
นะครับก็แต่ ในส่วนของรูปแปลงที่ตัดออกมาแล้วนะฮะก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้
แปลงนี้ถ้าท่านผู้ชมซื้อไปมีคนถามเช่าเลยครับเพราะดินดีน้ำดีมาก
เอาปะล่ะพี่ลบเอาไหมล่ะ
โอ้ก็มันไกลว่าไกลบ้าน
ไกลบ้านนะครับไกลบ้านแต่ถามว่าถ้าแปลงนี้ย้ายไปอยู่บ้านไร่ล่ะครับ
โอ้โหผมจองเลยเนี่ย
จองเลยนะครับก็เห็นที่ที่สอบถามมาจากชาวบ้านนะครับเขาก็บอกว่าในน้ำในส่วนของตรงนี้มีใช้ในตลอดทั้งปี
ครับ ครับมีน้ำในน้ำมีปลาด้วยครับ
ในน้ำในป่าในนามี
ข้าวครับ
ไม่ผมเห็นมีแต่อ้อย <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ฝากขายของนิดนึงนะครับ
<laughs> ครับ
ซึ่งในตอนนี้ครับพี่วรบเรามีบริการหลังการขาย
ครับ
ถ้าเป็นที่ดินอำเภอบ้านไร่ถ้าอยากจะปลูกป่าทำสวนขุดสระซึ่งติดต่อ
ติด ผมได้เลยครับ
พี่วรบได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมซื้อในเขตจังหวัดอุทัยธานีทั้งหมดนะครับใช้คำว่าทั้งหมดไม่ว่าจะขุดสระถมดินนะฮะรวมไปถึงทำโคกหนองนาซึ่งตรงนี้พี่ลบเรามีบริการหลังการขาย
อือฮึ
ซื้อที่เราจบที่เราได้เลยซื้อกับคนอื่นจบที่เราก็ได้
อือฮึ ได้ครับ
นะครับซื้อกับท่านใดก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในหน้าของก็มีหลักหลายหลายหลายท่านนะฮะก็รีวิวกันอยู่ในในตอนนี้นะครับแต่ถ้าซื้อแล้วซื้อไปแล้วนะครับแต่ไม่รู้จะเอาแมคโครรถไถรถดำที่ไหนแรงงาน
ครับผม แรงงาน อ่าฮะ
ก็ให้เราเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเบอร์โทรติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับเบอร์โทรนี้เป็น
ครับผม
ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับก็ฝากกับท่านผู้ชมไว้ด้วยกับที่ดินแปลงนี้ดินดีน้ำดีนะครับการันตีเอาละครับสำหรับในวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน
ครับ
อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ผมวรบสวัสดีครับ